จับได้อีกลำไปได้จากมอตโต้ที่โคราชที่อัดคลิปไปให้ลูกค้าดูไงที่บางคนบอกว่าผ่านผ่านผ่านแล้วมึงไปทำไมวะไปหาแบบนี้พี่ชายไปสวยแบบนี้นะเอาแบบนี้ดีกว่าขายสบายใจขายเต็มปากด้วยในคอมเมนต์ลืมไปเขาถามว่าพี่มีหลักการดูรถมือสองแบบใดบ้างต้องไม่ชนไม่คว่ำโครงสร้างหลักต้องเดิมเพจต้องไม่ยับไม่ขยับซีต้องไม่ผุภายในต้องไม่โทรมไม่ต้องสมกับปีรถภายในสวยๆเลยรถวิ่งหมื่นสี่พันโล ถุงยังอยู่นี่ยังอยู่เลยเวลารถเข้าบ้านผมเนี่ยอะไรถึงได้ล้างนานลูกน้องไม่มาแฮ่ไม่ใช่สิ มาครับจับได้อีกลำคันนี้ไปได้จากมอตโต้ที่โคราชที่อัดคลิปไปให้ลูกค้าดูไง ที่บางคนบอกว่าผ่านผ่านผ่านแล้วมึงไปทำไมวะไปหาแบบนี้พี่ชายหาสวยๆแบบนี้นะไอ้ที่ขี้ริ้วเขาเลยไม่ได้ที่ต้องมาทำทำมาเก็บงานเยอะขี้เกียจเอามาทำมันเสียเวลาเอาแบบนี้ดีกว่ามาตั้งขายล้างขายเลยขายสบายใจขายเต็มปากด้วยนี่ตัวนี้ อ๋อเราจะมีในคอมเมนต์ลืมไปอยากพูดเหมือนกันผมชอบนะคอมเมนต์นี้มากเลยเขาถามว่าพี่มีหลักการดูรถมือสองแบบใดบ้างสำหรับผมนะ หนึ่ง ต้องไม่ชนไม่คว่ำ สองโครงสร้างหลักต้องเดิม สามเพจ หรือดีเบสพวกนี้ต้องไม่ยับไม่ขยับต้องเดิมอ่ะพูดง่ายๆสี่คัสซีต้องไม่ผุ นะ ห้า ภายใน ต้องไม่โทรมเพราะมันทำยากภายในทำยากมาก หก ไม่ต้องสมกับปีรถเนอะไหมถ้าอย่างเนี้ยรถสามปีวิ่งหมื่นสี่อย่างเงี้ยเลยถือว่าวิ่งน้อยแต่ถ้ารถสามปีวิ่งสองแสน อย่างนี้ไม่ใช่ไปกอไม้ห้าร้อยกอได้แต่ท่านก็รู้อยู่ดีไม่ทำครับอายเขามาดูคันนี้ดีกว่านอกเรื่องไปเยอะนี่ ตัวนี้ได้กระจังหน้าสีดำด้วยนะนี่ตัดกับโครเมียมสีเงาเงาแจ๋วเลยรถเป็นสีเทาๆดำๆเป็นเทาดำนกพิราบเทาอะไรไม่รู้เทาตุ่นๆเนี่ยอ่ะแม็กเดิมโรงงาน standard ปียี่สิบสองเลยนะยางเอ้ยยางดิยางปียี่สิบสอง standard โรงงานแม็กเดิมโรงงาน นะนี่ กระจกมองข้างสีดำ มือเปิดสีดำ นี่ ภายในสวยๆเลย รถวิ่งหมื่นสี่พันโลเห็นไหม เอ้นี่ ถุงยังอยู่ นี่ ยังอยู่เลยแล้วนี่ เพจ อย่าไปหา เอาอะไรไปถูมันออกนะเสียราคารถเลยนะแล้วคันนี้ได้มาตั้งแต่วันนู้นใช่ไหม บางท่านก็ถามว่าเออแล้วทำไมเพิ่งเพิ่งมาถ่ายคลิป พอดี เวลาลูกรถเข้าบ้านผมเนี่ยกว่าจะล้างเสร็จเชื่อไหมเพราะอะไรถึงได้ล้างนาน ลูกน้องไม่มาแฮ่ไม่ใช่สิมันต้องล้างช่วงล่างล้างเครื่องล้างภายในซักเบาะตากพรมหลายอย่างนี่แจ๋วละเสร็จละนี่แม็กไลเนอร์ผมซื้อเปลี่ยนใหม่เลยนะเพราะตอนไปซื้อมาไม่มีแม็กไลเนอร์เจ้าของเก่าอาจจะถอดออกไปกันชนท้ายสีดำ มือเปิดนี่สีดำนี่ดูน็อตฝาท้ายดีกว่า เนี่ยดูเอาดูกันง่ายๆก่อนเอาฝั่งไหนดิเอาฝั่งนี้อ่ะนี่เห็นไหมไม่มีรอยขันดูทั้งสองตัวนะมันจะมีสี่ตัวเนี่ยดูหมดเลยสี่ตัวเลยเห็นไหม เห็นไหม เนี่ยเดิมๆเนี่ยตัวตะเข็บตรงพวกเนี้ยเดิมหมด แต่ไททันเนี่ยตะเข็บไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขา แต่มันเป็นแบบนี้แหละ คันนี้ผมขายอยู่สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันส่งเดือนละเจ็ดพันสามร้อยนะตัวนี้นะปียี่สิบสองวิ่งหมื่นสี่พันโลติดโปรช่วยผ่อนด้วยสิบสองเดือนเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูนี่ โหห้องเครื่องนี่ใส่กิ้งคันนี้ ใครหารถปีใหม่ๆส่งไม่แรงนี่แนะนำคันนี้เลยนะ น่าใช้ เห็นไหม นี่น็อตฝาโปร่ง เดิมน็อตแก้ม เดิม คานนงคานหน้านี่ของเดิมหมดเลยเห็นไหมนี่ฝานี่ลูกน้องผมน่าจะล้างแล้วหลุดไปตรงไหนเดี๋ยวไปตามหาก่อนนี่ คานหน้านี่เดิมๆนี่น็อตแก้มซ้ายเดิมเดิม น็อตฝากระโปรงเดิมๆนี่ดูนี่ นี่อย่างเงี้ยเรียกห้องเครื่องใสๆกิ้งๆเลยเพราะว่าถ้ามันวิ่งทางลูกถ้าลูกค้าเขาเรียกรถที่มันวิ่งทางลูกรังเยอะๆเนี่ยวิ่งทางลูกรังตลอดเนี่ย มันจะแดงมันจะติดแดงพอติดแดงขึ้นมาปุ๊บเวลาล้างออกมามันล้างไม่ค่อยออกแล้วเวลา เวลาลูกค้ามาเปิดดูอ่ะ มันไม่ใสมันไม่ค่อยสวยแต่มันเป็นไรไม่ไม่เป็นไรหรอกครับแต่อย่างเงี้ยใสกิ้ง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทส่งเดือนเจ็ดพันสามร้อยติดโปรช่วยผ่อนสิบสองเดือนวิ่งหมื่นสี่พันโลปียี่สิบสองเจอกัน